สังเกตกระจกนะ นี่กระจกนะป้าถ่ายอยู่ในบ้าน ถ้ากระจกมีละอองน้ำเกาะอย่างเงี้ย เนี่ยเห็นไหมเป็นจุดน้ำเนี่ย แสดงว่าอุณหภูมิข้างนอกอะ่ะ ไม่ได้ติดลบ เพราะว่าเวลาหิมะมันตกลงมาแล้วมันมาเกาะกระจก หน้าต่างแล้วมันจะละลาย แต่ถ้าเกิดว่าอุณหภูมิที่มันติดลบเวลาหิมะมันลงมาเกาะหน้าต่าง มันจะไม่เปียก ถ้าเจอลักษณะอย่างเงี้ย ป้าจะยังไม่ออกไปกวาด เพราะว่าหิมะมันเปียกแล้วมันหนามากเลย พอมันหนามันเปียกแล้วมันหนัก จะใช้วิธีการเจาะรู ทางนี้จะเป็นหลังบ้าน เนี่ยยังตกหนักอยู่เลยดู เหมือนฝนเรานี่แหละ แต่ว่ามันเป็นละอองของหิมะ อุณหภูมิ 1นะ ป้าได้ยินเสียงรถเทศบาลทำงาน แต่ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน ยังมองไม่เห็น ตกหนักมากเลยอะตกหนักกว่าช่วงเดือนมกรา นี่ก็มีนาแล้วก็คิดว่าจะหมดแล้วแต่ก็มาอยู่เรื่อยเลย แต่คิดว่าตอนนี้น่าจะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะ เพราะนี่มีนาแล้ว มันถ้าเกิดถึงเทศกาลโพสแกเนี่ย ส่วนใหญ่ทุกปีจะมีหิมะ แต่ถ้าเลยเทศกาลโพสแกแล้วก็คงจะไม่มีแล้ว แต่กำลังจะมาแล้วโพสแกอีกไม่กี่อาทิตย์นี่แหละ